N U S D G
จาก S D G ไหมจ๊ะ
เออไม่ครับ
ไม่รู้จักค่ะ เคยได้ยินเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้จัก
เคยเห็นผ่านตรงสามแยกคณะวิศวะที่มีป้ายการพัฒนาสู่ความยั่งยืนอยู่ครับ
เหมือนว่าเป็นเป้าหมายพัฒนาสู่ความยั่งยืนของมอปะ
ทักษะในการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ไม่รู้จัก
พอเคยได้ยินมาอยู่ค่ะ
ไม่ไม่แน่ใจ ก็อยากรู้ครับอยากรู้
งั้นเรามาทำความรู้จัก N U S D G กัน
S D G นะคะก็คือ Sustainable Development Goal นะคะหรือว่าคือการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะก็มีเป้าหมายทั้งหมด สิบเจ็ด เป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการวิจัยอาหารที่มีคุณภาพ อาหารมีมูลค่าสูง เรื่องของยา เรื่องของสมุนไพร สุขภาพที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี ยกตัวอย่างกิจกรรมของมอนเรศวร กิจกรรมในเรื่องของ แอล จี บี ที นะคะ ส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังมีเรื่องของการศึกษา ซึ่งสอดแทรกอยู่ในเรื่องของการเรียนการสอน การบริการวิชาการ เรื่องของศิลปวัฒนธรรม ก็ล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นที่มหาวิทยาลัยมุ่งเน้นผลักดันให้สังคมโลกเป็นสังคมที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน
เรายังมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ดีๆ ที่มีเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
โปรเจกต์นี้ชื่อว่า Pharmacy นะครับ เป็นการปั่นจักรยานเข้าไปในชุมชนเพื่อเก็บยาเหลือใช้นะครับ ยาจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนที่หมดอายุนะครับ เราจะเอาไปเผาทำลายที่ความร้อนสูงนะครับ ยาอีกส่วนหนึ่งคือยาที่ยังคงใช้ได้ดีอยู่นะครับ เราจะส่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลตามแนวชายแดน บริเวณเหล่านั้นเขาต้องการเวชภัณฑ์ยาค่อนข้างมากครับ เราไม่อยากให้ยาที่พวกเราทิ้งทิ้งกันเนี่ยเดินทางไปจนถึงทะเล นั่นคือสิ่งที่เราพยายามจะปกป้องสิ่งแวดล้อมเพื่อลูกหลานของเรานั่นเองนะครับ
มาร่วมขับเคลื่อน N U S D G ไปด้วยกันนะคะ